โหวตเลือกหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้หลังพิธาลาออก จากกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลประกาศลาออกจากตำแหน่ง เพื่อเปิดทางให้พรรคเลือกสสทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านแทนที่ตน พร้อมยืนยันว่าไม่ได้หายไปไหน แต่จะยังคงทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกล รวมถึงประชาชนตามที่มีรายงานไปก่อนหน้านี้นั้น นายชัยธวัฒน์ ตุลาธน รักษาการเลขาธิการพรรคก้าวไกลเปิดเผยว่า เป็นการตัดสินใจของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เองที่ลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อให้หาผู้เหมาะสมมาเป็นผู้นำฝ่ายค้าน โดยจะประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อพิจารณาเรื่องหัวหน้าพรรคและคณะกรรมการบริหารพรรคในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ก่อนหน้านี้นายพิธากล่าวว่าแม้วันนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าพรรคก้าวไกลต้องเดินหน้าสู่การทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนในฐานะฝ่ายค้านที่มีเสียงมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง แต่ในเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันกำหนดให้ผู้นำฝ่ายค้านจำเป็นต้องเป็นสสที่ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคของพรรคฝ่ายค้านอันดับหนึ่ง และปัจจุบันผมยังอยู่ภายใต้คำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส ผมจึงยังไม่สามารถเข้าไปทำงานในสภาผู้แทนราษฎร และไม่สามารถจะดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านได้ในระยะเวลาอันใกล้ ขณะเดียวกันผมได้หารือกับคณะกรรมการบริหารสสของพรรคก้าวไกลแล้วเห็นว่าบทบาทผู้นำฝ่ายค้านมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อระบบรัฐสภา และสมควรเป็นบทบาทที่รับผิดชอบโดยหัวหน้าพรรคของพรรคฝ่ายค้านหลักในสภา ซึ่งตอนนี้คือพรรคก้าวไกลผู้นำฝ่ายค้านจะเปรียบเสมือนหัวเรือที่กำกับทิศทางการทำหน้าที่ในสภาของฝ่ายค้าน เพื่อตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลและผลักดันวาระการเปลี่ยนแปลงที่ยังตกหล่นจากนโยบายของรัฐบาลให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ดังนั้นผมจึงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกลณขณะนี้เพื่อเปิดทางให้พรรคเลือกสสที่สามารถทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาขึ้นมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคแทนที่ผม ผมขอยืนยันกับทุกท่านว่าไม่ว่าสถานะของผมจะเป็นอย่างไร ผมไม่ได้หายไปไหน แต่จะยังคงทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลและพี่น้องประชาชนอย่างสุดกำลังและสุดความสามารถเพื่อขับเคลื่อนวาระการเปลี่ยนแปลงที่เราปรารถนาร่วมกัน